นักฟุตบอลโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพมีทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวอีก2วันเล่นอีกแล้วเนี่ย
ครับ
การที่เราแช่ ice bath เนี่ยเพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายเพื่อที่จะให้ทันเล่นนัดต่อไป
อืม ครับ
นะครับ11ตัวจริงคนที่เล่นเกิน60นาทีจบแมตช์ปุ๊บภายใน2ชั่วโมงเราจะพยายามให้แช่น้ำแข็ง เพื่อใช้อุณหภูมิประมาณ6องศาเป็นเวลาประมาณ6นาที
อ๋อ6 6
ใช่ครับจำไม่ง่าย
ทำไมต้องเป็น 6องศา 6นาทีด้วยครับผม
มันเป็นตัวเลขที่เขาดูมาแล้วว่าอันเนี้ยมันเริ่มทำให้เกิดเรียกว่า vasoconstrict หรือการหดของตัวนั่นของตัวหลอดเลือดเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเราใช้งานมาเยอะสารเคมีที่มันทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บสารเคมีทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยมันจะมาตามเส้นเลือด
อืม
นั่นนะครับแล้วก็การแช่น้ำแข็งเนี่ยมาทำให้ สารพวกเนี้ยมันไปยากขึ้นประมาณอย่างนั้นครับ
ครับผม อันนี้คือมาตรฐานเลยไหมครับ6 6เนี่ยครับผม
หลังๆมันเริ่มมีเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ทุกอย่างแหละครับทุกข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลทางการรักษามันก็มีข้อมูลงานวิจัยมากขึ้นฝั่งที่มีการโต้แย้งก็จะมีกลุ่มที่เขาบอกเพราะว่ากลุ่มที่เขาเน้นเรื่องนี้ว่าให้พวกสารอักเสบมันไปยากขึ้น
อืม
มันก็มีกลุ่มแย้งเหมือนกันว่าอ้าวแล้ว healing factor ตัวซ่อมมันก็ไปทางเส้นเลือดเหมือนกันหดหมดมันจะไปยังไงอะหรือบางทีเย็นเกินทำกล้ามเนื้อเกร็งตัวมากกว่าเดิมอีก ก็เริ่มมีอย่างของเรอัลมาดริดนะครับโค้ชเป็นโค้ชของที่เคยทำของทีมชาติฝรั่งเศสเขาเสนอเป็น15องศา15นาที
อืม
อย่างนี้ก็มีแตกต่างกันไป
ครับ
ดังนั้นก็คือถ้าพูดถึงเนี่ยในเชิงคนทั่วไปเนี่ยเรื่องแช่ ice bath เนี่ยไม่ได้จำเป็นมากนักจะมีข้อบ่งชี้ที่อาจจะน่าลองทำดูก็คือให้สังเกตตัวเราเอง
อือฮึ
ว่าเรามีอาการ DOMS Delay Onset Muscle Soreness หลังออกกำลังกายไหม ดอมสามารถป้องกันได้ด้วยการแช่น้ำแข็งประคบเย็นหลังเล่นครับ
อืม